กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับและก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม นำเสนอนะครับ มีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับทั้งสองเล่มนะครับ เผื่อท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับวัตถุมงคลนะครับ เอาไว้ปกปักรักษานะครับ มีดเก่าๆนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติสบายตานะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ 061 059 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงโครมครามหน่อยนะครับพอดีวันนี้นะครับออกมาไลฟ์ข้างนอกนะครับ ก็ไม่ไกลจากถนนนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับเรามาชมเล่มแรกนะครับนี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวนะครับฝักรวมด้ามของเขาอยู่ที่14 นิ้วครึ่งเลยนะครับผม นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ดูความเก่าของเขานะครับการยุบการลั่นของ ไม้นะครับผมนี่นะครับ ดูความเก่าจากธรรมชาตินะครับการเวลาผ่านมา นี่นะครับ เป็นร้อยปีนะครับผมนี่นะครับดูการยุบการหดตัวของไม้นะครับรอยแตกของเขานะครับ นะครับท่านใดที่กำลังศึกษาดู มีดเก่าๆยุคต้นๆนะครับนี่นะครับ ดูแล้ว ไม่ต้องคิดมากนะครับ ถึงไม่ถึง ก็ศึกษาดูเอานะครับผม นี่นะครับ กันรัดด้ามตรงนี้ทำจากเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะครับ นี่ครับเชือกรัดฝักนะครับ นี่ครับดูการยุบของเขานะครับดูความชำรุดบางจุดก็ชำรุดนะครับเพราะว่าการเวลาเขา ผ่านมา หลายสิบปีนะครับผม100 ปีนะครับ ถึงไม่ถึงก็ สังเกตดูสีไม้นะครับดู การยุบการ แห้งของไม้เขานะครับผม ครับผมเมื่อตอนยัง เป็นเด็กอยู่นะครับ ก็ได้ติดตามนะครับ คุณพ่อผมแล้วก็คนเฒ่าคนแก่นะครับที่ขึ้นไปหาไม้บนภูเขานะครับ ก็พอได้เรียนรู้มีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ ผมก็เป็นคนชนบทนะครับ เติบโตอยู่ที่ชนบทนะครับ ก็ได้เรียนรู้การ ดูไม้นะครับ เรามาชมข้างในกันนะครับผม นี่ครับการยุบการแห้งของไม้นะครับ มาชมใบมีดนะครับ นี่เลยครับ เสมาครึ่งใบนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับรอยตอก ลวดลายลึกนะครับผม ความยาวของใบมีดอยู่ที่8นิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามเขายาวอยู่ที่14นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ดูลวดลายเก่าโบราณนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ คราบไคลธรรมชาตินะครับที่จับนะครับ นี่นะครับดูรอย ตอกนะครับ เสมาครึ่งใบนะครับผม ลึกนะครับ ดูคราบไคลธรรมชาตินะครับที่จับใบมีดนะครับ คลั่งก็แน่นนะครับ นี่นะครับเก่าๆนะครับ นะครับ สังเกตดูสันด้ามนะครับเป็นมีดที่ยุคที่ หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกกับหลวงพ่อลุ่งนะครับสมัยเริ่มต้นที่ว่าท่านไป ศึกษาเรื่องมีดกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ พอหลวงพ่อเดิมท่านก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับ จะมีเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่ง ปะปนมาด้วยนะครับเพราะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับที่ท่านไปเรียนรู้กันนะครับ การสร้างมีดนะครับวัตถุมงคลนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ครับ ชมเล่มที่2นะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามเล่มนี้นะครับ ครับอยู่ที่12นิ้วนะครับ นี่นะครับ ดูความเก่าของเขานะครับ นี่นะครับเก่ากับธรรมชาติของไม้นะครับ การแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับเห็นไหมครับ หวายเส้นเล็กๆนะครับ นี่นะครับหวายเป็นวัสดุที่เหนียวนะครับแล้วก็อยู่ได้นานนะครับนี่ครับที่คนโบราณท่านนิยม เอามาทำสิ่งของเอามารัดสิ่งของนะครับที่มีความทนทาน อยู่ได้หลายสิบปีนะครับนี่ครับ เป็นหวายคู่กันกับมีดมาเลยนะครับนี่นะครับ เก่าๆนะครับดูนะครับการยุบกันแตกของ ไม้นะครับ ดูแล้ว สบายตานะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับถึงไม่ถึงนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ฝักนมด้ามยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับ นี่นะครับโป่งๆเลยนะครับไม้เขาอยู่น้ำหนักเบานะครับผม ชมใบมีดกันนะครับ นี่เลยนะครับเสมาใบโพนะครับ ฝีมือช่างฉิมนะครับผม ความยาวนะครับอยู่ที่7นิ้วนิดๆนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ นี่นะครับดูคราบไข่ของความเก่านะครับ ไข่ของธรรมชาตินะครับ ดูร่องเลือดนะครับ ผมบูชามา ผมก็ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับ เอาน้ำมัน ชโลมไว้นิดหน่อยนะครับ ดูข้างนะครับแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับสันมีดหนานะครับ นี่ครับ เสมาใบโพนะครับ ร่องเลือดลึกนะครับผม รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับผม ลายกระดูกงูนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทักทายมาได้นะครับ ที่ 061 059 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ